สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำนะคะ วันนี้นะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้ำมาอยู่ที่ Street Gourmet อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาสรุปค่ะ วิธีการดำเนินการในการเข้ามาใช้บริการที่นี่นะคะ 1คือเราจะต้อง เดินไปรับ โอ้ my god มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเกิดขึ้นด้านหลังนะคะ จานแตก ต่อนะคะ เราจะไม่ตัดคลิปค่ะ ก็ เราจะต้องไปที่ เคาน์เตอร์หนึ่งนะคะ เขาจะให้บัตรนะคะ1ใบนะคะ เป็นบัตรแข็งๆลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งบัตรใบนี้จะเป็นการ record การซื้อ สินค้าใน Street Gourmet นะคะ ในเวิร์กนี้นะคะ พอเราเข้าประตูมานะคะ เวิร์กนี้ก็จะเป็นทั้งเวิร์กเลยที่มีอาหารมากมายนะ น้ำก็ลองไปซื้อน้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมานะคะ แล้วเขาก็จะมี แถบ เล็กๆ เป็นเหมือน tag อะค่ะ ที่จะมีสัญญาณดังเวลา ของหรือว่าอาหารเสร็จหรือว่าเครื่องดื่มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะดังแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ มาเก็บตัวนั้นไปค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เจ้าหน้าที่มาเก็บตัวนั้นไป อันนั้นเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งนะ พอเราได้บัตรใบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ เดินซื้อได้ทุกเจ้าเลย บัตรนี้จะเป็นบัตร record การใช้จ่ายของเราค่ะ เวลาเราออกจาก ที่นี่นะคะ เราก็จะไปที่แคชเชียร์ค่ะ จะมีเคาน์เตอร์แคชเชียร์นะคะ เราก็ยื่นใบนี้ให้เขาดู สแกนดูยอดค่าใช้จ่าย เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะชำระเงินที่ จุดแคชเชียร์นั้นที่เดียวเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องวิ่งซื้อคูปองหลายๆรอบนะคะ มันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเลยที่ Seacon บางแคนะคะ ได้นำมาใช้ ในระบบของการซื้ออาหารแบบ ฟาสต์ฟู้ดแบบ food corner แบบ Street Gourmet นะคะ อันนี้เราเรียกว่า Street Gourmet นะคะ สไตล์ Street Gourmet จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในลักษณะการที่เราซื้อ สมมุติว่าเราซื้ออันนี้แล้วนะคะ เขาจะมี tag อันนึงค่ะ เป็น tag สีดำๆนะคะ ให้มาข้างในจะมีระบบที่ มีสัญญาณเตือนเมื่ออาหารและเครื่องดื่มเสร็จนะคะ เมื่อสัญญาณเตือนดังตี๊ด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 เนี่ย พอดีน้ำคืนเขาไปแล้วนะ พนักงานก็จะมาที่โต๊ะแล้วก็เก็บอันนั้นไปแล้วก็ไปเอาอาหารหรือเครื่องดื่มมาเสิร์ฟเราที่โต๊ะเลยค่ะ ในขณะที่เราเนี่ยทำงานไปด้วยนะคะ เราไม่ต้องไปยืนรอหน้าร้านเลยนะคะ เรามานั่งรอที่โต๊ะแล้วก็สามารถทำงานไปด้วยได้นะคะ แล้วก็ดูมือถือไปได้โดยที่เราไม่ต้องไปยืนรอที่หน้าร้านอีกต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ easy user มากเลยนะคะ ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ สะดวกต่อคนที่มาใช้บริการที่นี่ด้วยค่ะ คิดว่าระบบนี้เลิศมากนะคะ เราก็เลยมา พูดอธิบายวิธีการใช้งานแล้วก็แนะนำนะคะมาใช้บริการที่นี่ถ้าเกิดใครอยู่บ้านโซนใกล้ๆ Seacon บางแคนะคะ ก็มารับประทานอาหารที่นี่ได้สะดวกแล้วก็บรรยากาศปลอดโปร่งนั่งโล่งสบายด้วยค่ะ โต๊ะก็จัดห่างๆกันนะคะ เราก็ได้นั่งอย่าง หลวมๆค่ะ ไม่ต้องแออัดเลยนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ ลองมาใช้บริการกันดูค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ แค่นี้ค่ะ มาแนะนำ Street Gourmet ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ถึงระบบการใช้งานค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย